รวมถึงการแก้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเข้าเว็บไซต์ Lazada รวมถึงการแก้ไขออเดอร์ สินค้า การจัดส่ง และพิมพ์ใบปะหน้าสินค้าครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าเว็บไซต์ Lazada Seller Center ให้ได้ก่อน กดตามรูปนะครับ ลิงก์นั้นจะถูกสร้างสำหรับการเข้าเว็บไซต์ Lazada อยู่แล้ว กดคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อปรากฏดังภาพนะครับ จะเป็นการกดเข้าสู่ระบบ Username และ Password จะถูกใส่ไว้อยู่แล้ว เราสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลย แต่หากไม่ปรากฏหน้านี้ ก็แสดงว่าถูกเข้าสู่ระบบไว้อยู่แล้ว เรากดข้ามไปได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้า Lazada Seller Center นะครับ หน้าแดชบอร์ดของมันจะเป็นแบบนี้ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามองหาช่องคำว่าที่ต้องการบรรจุ แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ จะปรากฏหน้าตาออเดอร์ที่ลูกค้าจัดสั่งเข้ามา เราสามารถเลือกสินค้าได้นะครับ คือจะเลือกทั้งหมดก็ได้ รวมถึงจะเลือกแต่ละออเดอร์ หรือเลือกทั้งหมดแล้วติ๊กออเดอร์ที่ไม่เอาก็ได้ โดยปกติแล้ว หน้าของ Lazada 1 หน้าจะปรากฏทั้งหมด 80 ออเดอร์นะครับ ถ้าหากวันนั้นมีการสั่งมากกว่า 80 ออเดอร์ เท่ากับว่าจะมีหน้าถัดไปด้วย อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะจะทำให้ออเดอร์นั้นตกค้างได้ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เรากดสร้างแพ็กเกจและพิมพ์ได้เลย การสร้างแพ็กเกจจะปรากฏกล่องข้อความดังนี้นะครับ กดกากบาทปิดไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาอยู่ตรงกล่องตรงกลาง สังเกตขอบสีน้ำเงินที่พาดอยู่บนกล่องคำว่าเตรียมจัดส่ง เมื่อเราอยู่ตรงไหนสีน้ำเงินจะปรากฏอยู่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราอยู่ที่หน้าเตรียมจัดส่ง แถบสีน้ำเงินก็จะอยู่ตรงคำว่าเตรียมจัดส่งเช่นกัน พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าออเดอร์ที่เราคลิกไว้ ยกตัวอย่างเช่นมี 40 ออเดอร์ แล้วเลขปรากฏไม่ถึงให้เรากด F5 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ retrieve หน้าเว็บไซต์ดูว่าออเดอร์นะครับ ถูกเลื่อนจากกล่องคำว่าที่ต้องการบรรจุมาสู่กล่องคำว่าเตรียมจัดส่งแล้วหรือยัง ถ้าปรากฏตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราสามารถเลือกทั้งหมดได้เลย นี่นะครับดูตามรูปว่ากดเลือกทั้งหมด หลังจากนั้นกดพร้อมจัดส่งได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเช่นเดิม แนะนำให้กด F5 1 ครั้งเพื่อเป็นการทวนนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ และดูตัวเลขว่าออเดอร์ที่เราต้องการจัดส่ง มาจาก กล่องตรงกลางเนี่ย มาสู่กล่องที่ 3 ที่ต้องการส่งมอบครบถ้วนตามเลขที่ต้องการหรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นเราก็กดคำว่าที่ต้องการส่งมอบให้บริษัทขนส่งได้เลย เมื่อกดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการพิมพ์ใบปะหน้า สังเกตดูนะครับตอนนี้เรามาอยู่ขบวนการสุดท้ายแล้วคือช่องที่ต้องส่งมอบให้บริษัทขนส่งเพราะฉะนั้นแถบสีน้ำเงินอย่างที่ผมเคย เรียนไว้นะครับว่าจะต้องอยู่ เราอยู่ช่องไหนแถบน้ำเงินก็ต้องอยู่ช่องนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่ต้องการส่งมอบให้บริษัทขนส่งนะครับแถบน้ำเงินก็จะต้องวิ่งมาอยู่ตรงนี้ แล้วกด ตรงคำว่าที่ต้องการส่งมอบอีกครั้งก็ได้ครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราอยู่ตรงนี้จริงๆหลังจากนั้นนะครับเรากดเลือกออเดอร์ทั้งหมดได้เลยเพื่อที่จะทำการพิมพ์ใบปะหน้าต่อไปครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับทั้งหมด นะครับเราสามารถกดคำว่าพิมพ์ฉลากจัดส่งได้เลย เมื่อกดแล้วนะครับ กล่องข้อความก็จะเด้งขึ้นมาเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับให้เราปริ้น สำหรับเครื่องปริ้นความร้อนเครื่องปริ้นเล็กนะครับที่ใส่กระดาษสำหรับการสร้างใบปะหน้าไว้ ดู คำว่า destination นะครับก็คือ เครื่องปริ้นที่เราต้องการจะปริ้นเนี่ยมันเป็นเครื่องปริ้นที่เราต้องการอยู่หรือเปล่าในที่นี้นะครับก็จะเป็นการ เลือกนะครับ ที่ลงท้ายด้วยรหัส 2054K นะครับเราก็เลือกได้เลย หลังจากนั้นเราก็กดคำว่า more setting ครับ เมื่อกด more setting แล้วจะปรากฏคำว่าให้เลือกลักษณะกระดาษนะครับว่าเป็น ไปตามที่เราต้องการหรือไม่ในที่นี้เราใช้ 4x6 นะครับ หลังจากนั้นถ้าเลือก 4x6 แล้วกดปริ้นได้เลยครับกระดาษความร้อนก็จะถูกปริ้นออกมาตามออเดอร์นะครับ ถ้าออเดอร์มีทั้งหมด 40 ออเดอร์ก็จะมีกระดาษความร้อนออกมาทั้งหมด 80 ใบนะครับ ต่อไปเป็นการพิมพ์ใบเตรียมสินค้าให้ คนเย็บสินค้าดูนะครับว่าออเดอร์ที่เราปริ้นเนี่ยจะต้องเตรียมของกี่ชิ้นเพื่อที่จะมาใส่ก่อนจะส่งให้ลูกค้าได้ถูกต้องนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสุดท้าย แถบสีน้ำเงินก็จะต้องอยู่คำว่าที่ต้องการส่งมอบให้บริษัทขนส่ง กดเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดคำว่าพิมพ์รายการเตรียมสินค้า อย่าไปเลือกคำว่าพิมพ์ฉลากจัดส่งครับ เพราะว่าเราพิมพ์ไปแล้ว ตอนนี้เราต้องมาพิมพ์รายการเตรียมสินค้า เมื่อกดแล้วนะครับ พิมพ์รายการเตรียมสินค้าแล้ว destination ที่ปรากฏขึ้นมาในกล่องนะครับ ก็จะเป็น Epson L805 Series นะครับ ถ้าไม่ใช่ให้กดลูกศรหัวคว่ำลง แล้วก็เลือกเป็นเครื่องปริ้น Epson L805 Series นะครับ หลังจากเลือกแล้วให้กด Printing Using นะครับ System Dialog ได้เลย เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะปรากฏอีกกล่องข้อความหนึ่งขึ้นมานะครับ ให้เลือกเป็น Epson L805 Series เช่นเคยนะครับ หลังจากนั้นกด More Setting นะครับ เมื่อกด More Setting แล้วจะกดกล่องข้อความอีกข้อความหนึ่งขึ้นมานะครับ ให้เราดูตรงชนิดกระดาษแล้วก็ลักษณะงานพิมพ์นะครับ ชนิดกระดาษเนี่ยเราต้องเป็นเลือกกระดาษธรรมดา เพราะเราใช้กระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ลักษณะงานพิมพ์ให้เลือกคำว่าสูง หลังจากนั้นกดโอเคได้เลยครับ เมื่อกดโอเคเสร็จแล้วนะครับ กล่องข้อความก็จะหายไป เราสามารถกดปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการเตรียมสินค้าสำหรับเครื่องปริ้นใหญ่นะครับ เครื่องปริ้นกระดาษ A4 และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในการพิมพ์ใบเตรียมสินค้ารวมถึงใบปะหน้า หวังว่าจะสามารถทำได้นะครับ